วัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมมีพัสดุนะครับจากปอเสรีโชคชัยมาส่งหนึ่งคันรถครับเต็มคาราเบลนะครับกับผานยกร่องนะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับโครงความกว้างหนึ่งเมตรแปดสิบเหล็กลาอ่าเหล็กฉากสี่นิ้วประกบครับตัวนี้บัวใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะเป็นหางขุดมันนะครับของค่ายปอเสรีโชคชัยมาอีกห้าตัวนะครับตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับมารับเองนะครับรับส่วนลดพิเศษทันทีเลย หนึ่งพัน บาทนะครับเมื่อรับกลับเองนะครับใครที่สนใจสินค้าดีมีคุณภาพนะครับจาก พี เอส ซี หรือปอเสรีโชคชัยงานโคราชครับ มาอีกหนึ่งคันรถครับจัดมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับยกล่องตัวนี้ก็สามารถใส่ขาริปเปอร์ได้นะครับอ่าตัวใหญ่นะครับไปใส่รุ่นไปใส่รุ่น M ได้นะครับก็เป็นสองรูสลักนะครับมี Cat วันแล้วก็ Cat ทูนะครับดูลูกปืนนะฮะ อ่าลูกปืนใหญ่มากๆนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับใกล้บ้านนะครับผมผมก็อยู่ในเขตจังหวัดอุดรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็จังหวัดนครพนมนี่ส่งให้ได้ครับหรือว่าจะเป็นโซนขอนแก่นนะครับก็สามารถจัดส่งให้ได้เช่นกันนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ